วันนี้จะมาสอนศัพท์แต่งหน้า เจอนอกจากเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนแล้วยังทำพาร์ทไทม์เป็นกูรูแต่งหน้าที่พารากอนด้วยทุกคนไม่รู้ใช่ปะวันนี้จะแต่งหน้าโบโบให้ทุกคนดูมาดูกันว่าจะปังหรือว่าจะพัง ขอเสียงตบมือแขกรับเชิญโบโบ ขั้นแรกก็คือทานี้ BB cream ภาษาจีนเรียกว่า BB 霜 BB 霜 แล้วทายังไงอะทาแบบนี้ใส่นิ้วก่อน แล้วก็เบาๆนะเบาๆนะ
เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยขี้อายค่ะ
怎么这么难擦？ทำไมหน้ามัน
อีบ้า
โอเคโอเคแค่นี้ก็พอเอานิดเดียวเอานิดเดียวก็พอนิดเดียวก็พอเพราะว่าเฉวยจี้จีมันแพง
อีบ้าไม่เคยทั่วหน้าเลย ทุเรศ
คนไม่เห็นหรอกโอเคต่อไปก็คือ
ไม่เห็นแล้วทาทำไม
ทาแป้งอันนี้คือของเซรามูน
ใช่
เอาจากญี่ปุ่นแป้งภาษาจีนพูดว่า粉底粉底ทาแบบนี้ ต้องเบาๆนะ ทุกคนทราบไหมว่า เราเวลาเราทำงานที่พารากอนอ่ะโอ้ยคนอื่นอาจารย์แต่งหน้าคนอื่นก็มาถามทำไมเก่งแต่งหน้าขนาดนี้ เราก็ไม่รู้นะเรามี gift ไม่รู้
ทำไมเขาตอแหลขนาดนั้น
<laughs> ไม่ได้ต่อแหละโอเคเขาพูดความจริง โอเค ดูน่าสดใสเนาะดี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 ต่อไปปัดแก้มภาษาจีนพูดว่าไส้หงไส้หง ทายังไงหรอทาแบบนี้ อันนี้ออกมา แล้วก็
ดันขึ้นมา
นี่ ทาแบบนี้นะยิ้มหน่อย โอเคนี่ต้องทาไหมต้องทาเนาะ
อีบ้า แกแล้วมาจะพาเลยล่ะ
ต้องทาใช่ไหม
อาจารย์เมายาตัวไหนมาเปล่าคะ
ปัดแก้มเสร็จแล้วเราต้องเขียนคิ้วอันนี้เรียกว่าปากกาเขียนคิ้วใช่ไหมภาษาจีนเรียกว่า maybe maybe เขียนยังไงเขียนแบบนี้นะดูหน่อยนะ ใช่ไหมสวยสวยนี่
บ้านมึงอะเขียนดังข้างหลัง
ต้องเขียนทางนี้นะทางนี้นะเขียนตามคิ้วนะ สวยไหมสวยเนาะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สวยที่สุดในโลกเป็น The Face ได้แน่ๆเลยอะ
จะได้ไป Final Walk ใช่ไหมครับ
จะได้ไป Final Walk แล้วต่อไปทาปาก อันนี้เรียกว่าโขของโขของทำยังไงหรอทำแบบนี้ อย่านี้ อันนี้ โอเค
อาจารย์ปากกูเล็กก็ไม่ต้องเพิ่มให้ก็ได้
โอเค ต้องพูดอะไรนะลองพูดสิ
Make it hot.
อันนี้ไม่ครับอีกครั้ง
Make it hot.
เราเป็นเมนเทอร์ The Face ได้เลยนะทีมเจอเจอ #ทีมเจอเจอต่อไปกรีดตาเราเรียกว่า画眼线画眼线เอาให้มัน
หยุด
ทำไม
บัวลาย
โอเค
กูกลัว
นี่อาจารย์นะ
อีเก๋อน่าเกลียดมาก ทุเรศ
ตอนนี้โบโบกรีดตาเสร็จแล้ว แต่เราว่าไม่ค่อยสวยอ่ะต้องทำอีกเนาะนะมา
น่ากลัวมา
นี่ก็ต้องทำแบบ
ก
RT อ่ะแบบศิลปิน เห็นไหมเห็นไหม
แม่
สวยมากนี่ได้ สวยสวยสวยโอ้ยโอ้ยสวย สวยมาก โอเคลองพูดสิครับ
Make it posh.
เป็นยังไงลอง make it happen ไหมไหนลองพูดสิครับ
Make it happen.
สวยดีเนาะวันนี้เรียนศัพท์เกี่ยวกับการแต่งหน้า มาหลายคำทุกคนจำได้เนาะส่วนใครอยากให้เจอเจอแต่งหน้าให้ก็คอมเมนต์มานะเจอเจอจะแต่งให้เราก็แต่งให้สวยที่สุดในโลกเลยโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนเราเจอกันใหม่วันพุธหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายสิ
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะจะ say it ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด Make it happen, make it happen, make it happen, yeah.
อากาโลนมากอากาโลนมากอากาโลนมา อร่อยอ่ะ
maybelline นิวยอร์กไม่ใช่สิ maybelline หนองจอก